ตื่นได้แล้วนะ ตื่นได้แล้วนะ ถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
เพชรน้องพี่แต่งตัวเสร็จยังสายแล้วนะ เปิดเทอมวันแรกด้วยอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโทษทีเมื่อวานเล่นเกมดึกไปหน่อย
เอ้าแล้วมอไซค์พี่อะ
ก็ลุงท็อปยืมไปเก็บเห็ดที่ท้ายป่าหมู่บ้านไงเจ๊สงสัยยังไม่เอากลับมา
สวยละสายแล้วด้วยงั้นวันนี้ขับจักรยานไปละกัน
เอาจริงดิพี่
ปะปะปะสายแล้ว
ใส่แล้ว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 
ตอนนี้กำลังสร้าง มองกันฉัน
ใต้เป็นดัดอินเทรนทำไมอยากอวดเธอ
จะงอนแล้วนะ
ณโรงเรียน Free Fire High School
พี่เม็ดพลอยมาวันแรกก็สายซะละ
แล้วจะทำไหมเก้าอี้
หิวข้าวโว้ยอยากกินส้นตีนว่ะ
มาเลยดีกว่าเม็ดพลอยก็ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ไม่เอาน่าอยู่ห้องเดียวกันรักกันเข้าไว้สิ
แหมมาทำเป็นพูดดี
ใครจะไปเหมือนพี่ล่ะ
มาลาเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งเดือนกว่าคิดถึงพี่หรือเปล่า
แม่อะ
โปรดติดตามตอนต่อไป